สวัสดีทักทายจ้า กรีดยางเสร็จก็มารดทุเรียนต่ออีกแล้วเพื่อนๆ หลายวันแล้วฝนไม่ตกก็ต้องมารดทุเรียน จะเดินดูน้ำสักหน่อยเผื่อ มีท่อมันตันนะเพื่อนๆ ถ้ามันตันมันไม่ไหลเราก็ มาเปิด น้ำออก ให้เศษฝุ่นเศษละอองมันออกก่อนเราก็ค่อยใส่สปริงเกอร์ใหม่ บางทีมันตันมันก็ไม่ไหลเพื่อนๆ เปิดเครื่องต้องเดินดูด้วย ต้นที่มันตายช่วงหน้าแล้งฟื้นขึ้น แล้วเพื่อนๆกำลังแตกยอด ข้างบนตายหมดแต่ข้างล่างกำลังจะฟื้นขึ้นมา ถ้ามัน ตันมันก็จะไม่ออกเพื่อนๆ ทักทายยามเช้าๆ ชีวิตชาวสวนชาวนาก็อย่างนี้แหละ